การบวชก็เพื่อทรมานตนเองออกจากกิเลส แต่กิเลสเนี่ยมันเกิดในใจ มันมองไม่เห็น ก็เลยตั้งกติกากันว่า ถ้าใจของใครเกิดกิเลส ให้แสดงตนให้ปรากฏโดยการขนทราย ขนทรายในแม่น้ำเนี่ยขึ้นมากองมานี้ ถ้าใครเดินขนทรายก็จะเปื้อนก็จะได้รู้ว่าเนี่ยกิเลสเกิด ก็จะทำแบบนี้ขนทราย พอขนทรายมันก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะ ขนทรายแล้วก็เหนื่อย พอเหนื่อยเหงื่อออกก็ลงอาบน้ำ พออาบน้ำก็หนาวอีก ผิงไฟอีก ผิงไฟอีกกิเลสเกิดอีก ขนทรายอีก ขนทรายแล้วนะ ก็เหนื่อยอีก อาบน้ำอีก หนาวอีก ผิงไฟอีก เวียนอยู่อย่างเงี้ยไม่มีที่สิ้นสุดนะ นี่คือภารกิจของนักบวชชฎิลสามพี่น้อง กระทำภารกิจอย่างนี้ รู้ซึ้งซึ่งความร้อนความเหนื่อย ความหนาวเนี่ยรู้ซึ้ง พระองค์จึงทรงแสดงธรรมะเกี่ยวกับความร้อน ความร้อนเรียกว่าอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์ตัง อาทิตย์ตัง ตาเป็นของร้อน หูเป็นของร้อน จมูกเป็นของร้อน ลิ้นเป็นของร้อนเนี่ย ร้อนเพราะไฟคือราคะ ร้อนเพราะไฟคือโทสะ ร้อนเพราะไฟคือโมหะ แสดงอาทิตตปริยายสูตรณยอดเขาคยาสีสะ ชฎิลเนี่ยเข้าใจดีเลยพอพูดถึงความร้อน เพราะตนเนี่ยมีราคะ มีโทสะ มีโมหะก็ขนทราย ขนทรายก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จไปผิงไฟร้อนแล้วกิเลสเกิดอีก ก็เป็นอย่างนี้ก็เลยเห็นชัดเจน พอฟังอาทิตตปริยายสูตรก็เลยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันหมด นี่คือความเป็นมาเป็นไป เรามาตรงนี้ก็จะต้องลงขนทราย
อาจารย์น่าจะดูไปขายที่กรุงเทพ
ขนทรายเสร็จแล้วไปอาบน้ำตรงนู้น แล้วก็มาผิงไฟย่างบาป พอย่างบาป ทำไมต้องย่างบาป พอไอ้เหงื่อออกเนี่ย ขนทรายให้เหงื่อออกหมายถึงกิเลสออก ที่เขาอุปมาก็คือกิเลสเขาไหลออกมาแล้ว แต่กิเลสออกมามันจะเปื้อนตัวอยู่ มันยังไม่สะอาด ต้องไปอาบน้ำให้มันสะอาด พออาบน้ำแล้ว
มันก็เปื้อนอีก
น้ำยังเปียกตัวอยู่ ยังไม่หมดเชื้อกิเลส ต้องไปย่างไฟให้น้ำแห้ง กิเลสจึงจะหมด อ้าว พอย่างไฟเสร็จ กิเลสออก กิเลสเกิดอีกเนี่ย มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย ก็ทำวนเวียนอยู่อย่างนี้ ณ สถานที่ตรงนี้ก็เลยเป็นกองทรายที่นักบวชพากันขนทรายมากองเลย เรียกว่าอุรุเวลา กองทราย กองทราย อุรุเวลาเสนานิคม เรารู้เพียงเท่านี้ก็จะได้ไปฉันอาหารเที่ยงกัน
เดินเลาะ